สวัสดีค่ะ ขอสวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆ ลูกบ้านสวนวิทยาคมที่รักทุกทุกคนนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อจิราพรอุ่นแก้วค่ะ ลูกบสวรุ่นที่หกรับหน้าที่ประชาสัมพันธ์ในการจัดงานครั้งนี้นะคะ เนื่องด้วยวันที่เก้าสิงหาคมที่จะถึงนี้ ทางศิษย์เก่าของโรงเรียนบ้านสวนวิทยาคม ได้ร่วมกันจัดงานวันคืนสู่เหย้าครั้งที่หนึ่งนะคะ ผู้ร่วมจัดงานก็จะมีดังนี้ค่ะ ประธานในการจัดงานก็คือพี่ดำรงปานเกตนะคะ รองประธานในการจัดงานก็จะมีพี่พานุวัฒน์ปานเกตค่ะ พันจ่าอากาศเอกสวัยขำพิทักษ์กุลค่ะ พี่พศวัตรอินกอยค่ะ พันตำรวจเอกมนัสเกิดสุขโขนะคะ พี่สุรเดชขำมั่นค่ะ พี่สมเดชพึ่งทรัพย์นะคะ เลขานุการก็คือพี่รสสุคนช่างคงนะคะ รองเลขานุการก็คืออาจารย์พิษณุสิงโสตค่ะ คณะกรรมการก็จะมีดังนี้ค่ะ พันตำรวจโทจิรัตน์หมื่นสินนะคะ พี่พีรพลอินเลืองค่ะ พี่วิชยุทธนุชคำนะคะ พี่ศรีภัยกรกุมศาสตร์ค่ะ พี่สอทอสุรพลเอี่ยมศรีค่ะ พี่สุมนทิพย์เขียวแก้วค่ะ พี่ณเรศแป้นจันทร์ค่ะ ประชาสัมพันธ์ก็คือจิราพรอุ่นแก้วนะคะ เหรัญยิกก็จะมีอาจารย์บุญมาไทลี่ค่ะ พี่พิสุทธาไคยะนะคะ ปฏิคมก็คือพี่เยาวเรศลอดม่วงค่ะ ผู้ช่วยปฏิคมก็คือพี่น้ำเงินอินเอี่ยมนะคะ คณะที่ปรึกษาก็จะมีดังนี้ค่ะ อาจารย์พิทยาเรืองวิทย์นะคะ อาจารย์นาลีรัตน์มุสิภูตานนท์ค่ะ อาจารย์เพ็ญศรีกล่อมคุ้มนะคะ พี่วิสิตอินกอยค่ะ พี่พงศกรอินจันทร์นะคะ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ ลูกบ้านสวนวิทยาคมที่รักคะ ใครที่ยังไม่ได้ลงชื่อเข้าร่วมงาน หรือใครที่จะร่วมบริจาคนะคะ แจ้งความประสงค์ได้เลยค่ะ และขอให้ชวนเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ ของเรามากันเยอะๆนะคะ รับรองค่ะ งานนี้อบอุ่นและสนุกอย่างแน่นอนค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ